ช่วยเด้อปู่เด้อขอให้ปู่เมตตาขอให้โปรดให้สาย มื้อนี้ลูกหลานก็ได้มาในสถานที่นี้ ก็ขอให้เป็นมื้อดีวันดีก็ขอให้เป็นยามตายยามดีเด้อปู่เด้อ ขอให้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆวันที่16 กันยายน 2567ก็ดีก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ ก็ขอให้ออก เด้อปู่เด้อ3ตัวก็ดี2ตัวก็ดี ขอให้งวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆลำๆรวยๆเด้อปู่เด้อขอให้โชคดีขอให้ลูกให้หลานได้สร้างบุญญาบารมี ขอให้โชคดีขอให้โชคดีเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ ทุกขปัตตาจนิทุกขาปยันปัตตาจนิพยาสุกัตปัตตาจนิโสกาหุนตุสพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอเมหิปุญญาสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมบัติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายา สีลังลักขันตุสัมปทาภาวนาสีล
สวัสดีครับอาจารย์ จะเด็ดครับ วันนี้มาลงเอาเลขที่ศาล ปู่ดำนะครับแสนสิริเนาะ
เป็น
งวดนี้เป็นยังไงมาลงที่นี่ ความรู้สึก
ก็ อาจารย์ก็เลยมาขอต่องวดเนาะ
ครับ
งวดที่แล้วปู่ท่านก็ให้โชคให้ลาภ พอมางวดนี้ก็ อาจารย์ก็เลย <coughs> ได้ มาในสถานที่แห่งนี้ อาจารย์ก็เลย มาขอโชคขอลาภหลังจากปู่ที่ท่านประทานให้ ก็หวังว่าพี่น้องที่เห็นหรือว่าได้รับชมทางคลิป <coughs> ก็ดี ก็ขอให้งวดนี้ก็ขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภมีแต่สิ่งที่ดีๆเด้อ
ครับงวด
อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะฝาก อาจารย์ก็ให้เป็นแนวทาง อาจารย์ก็ให้เป็นมุมมอง เพื่อพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง ที่เห็นเลขมงคล ก็ขอให้ ชัยโยชัยโยก็ขอให้ได้โชค
ครับ
เลขงวดนี้อาจารย์ก็ได้6 9 6 9 6 9อาจารย์ก็เลยกันเบิ้ลไว้ แต่ตัวเด่นก็คือ9669ครับ
อืม
ส่วนเลข2ตัว อาจารย์ก็ เน้นไปที่ เม็ดเดียวเลยอาจารย์5995เม็ดเดียว อาจารย์ก็เลยฝากไว้เป็นตัวกันหน่อย
ครับ
เป็น เป็น2629ก็ดีอาจารย์ก็เลยขอฝากไว้เนาะเป็นตัวกันแต่อาจารย์ก็ชอบทุกๆตัวแหละ ด้วยความมุมมองของอาจารย์ จะดังมาจากไหนก็ช่าง ก็ให้เอาเลขเราไว้ก่อน อาจารย์ก็มั่นใจ เพราะว่า เลข2ตัวก็ไม่เป็นรองใครหรอก เพราะอาจารย์ก็เชื่อมั่นในขันน้ำมนต์ของอาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อ
ครับ
กับช่องแอดประวัติก็ดี
ครับ
กับ <clears throat> คุณพี่ยูทูบทุกๆช่องก็ดีที่อาจารย์ได้รู้จักที่มาในวันนี้ก็ดี
ครับ
อาจารย์ก็ขอให้ ประทิป Channel ก็ดี ก็ขอให้ โชคดีทุกๆช่องที่ได้มาถ่ายทำอาจารย์ก็ดี
ครับ
อาจารย์ก็ให้เป็นแนวทาง ถ้า <clears throat> พี่น้องมีโชคมีลาภ หรืออยากจะ ร่วมสร้างปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชก็ดี เพื่อถวายแก่ บุญญาบารมีเพื่อถวายแก่ความดีเนาะระลึกถึง
ครับ
ปู่ ก็โทรหาเบอร์พ่อจรวดก็ได้ถ้าใครมีโชคมีลาภนะ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทาง
ครับ
อาจารย์ก็ให้เป็น <coughs> กุศล อาจารย์ก็ได้มาในสถานนี้ก็หวังว่าปู่ท่านจะเมตตาละ
ครับ
ก็เลยบอกว่า ท่านก็ได้ให้เลขขันน้ำมนต์อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะแปรเปลี่ยน อาจารย์ก็ฟันให้เม็ดเดียว
ครับ
5995เม็ดเดียว ครับผม5665
ครับ
ครับผม ครับขอให้โชคดีเด้อ
ครับ
ก็ขอให้โชคดีมีชัย งวดนี้ถ้าไม่เบิ้ล ให้ระวังเบิ้ล9966
ครับ
ให้ระวังด้วย
ครับ
ครับผม ก็ขอให้ท่านโชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไปสาธุทุกคนเด้อสาธุสาธุเด้อครับผมครับผมครับครับผม
สาธุสาธุ นะครับก็ขอบคุณอาจารย์ จะเด็ดนะครับ
ครับผม
งวดที่ผ่านมาถือว่าเข้า
ก็เข้าอยู่ครับ2ตัว
2ตัว
ครับผม
60 หนึ่งไงครับ
ก็เข้า06ครับผม
เข้า06 เนาะ
ครับด้วยความว่ามุมมองเนาะ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหน
ครับ
แต่อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ก็ให้ไปเดี๋ยวแต่พี่น้องจะไปพิจารณา
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้พี่น้องไปหาหยิบลอตเตอรี่ดูเด้อ
ครับ
สักใบสองใบเพื่อมันเป็นโชคเป็นลาภ เพื่อได้ บรรเทาเพื่อได้เป็นสิ่งดีงามเนาะ
ครับ
เพื่อเจือจุน อาจารย์ก็ขอให้ โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคน
ครับผม
ตลอดปีตลอดไป
ครับ
เด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ
สาธุสาธุ ก็ขอบคุณอาจารย์ จะเด็ดนะครับใครที่ชอบแนวทางกับอาจารย์ จะเด็ดนะครับที่เลขที่อาจารย์ จะเด็ดให้ไปนะครับก็ลองเอาไปพิจารณากันดูถึงด้านตัวเลขที่อาจารย์ จะเด็ดมาลงที่ขันน้ำมนต์ที่นี่นะครับที่ศาล
ครับ
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชนะครับก็ถือว่า
ครับ รอบที่2ของปีครับผม
โอ้รอบที่2ของ
ครับ
ปีที่มาขอที่นี่
ก็ ครบรอบปีพอดีอาจารย์ก็เลยแวะเข้ามาขอ
อ๋อ อืม
ก็พอเข้ามาขอในรอบปีที่ครบรอบปีก็
ครับ
ปู่ท่านก็ประทานพรให้ได้โชคลาภ
ครับ ได้โชคลาภไปแล้ว
ครับผม
นะครับก็มาติดตามดูงวดนี้
ครับ
จะเป็นยังไงจะเข้าอีกหรือไม่นะครับมาติดตามชมนะครับก็ขอบคุณอาจารย์
ครับผม
จะเด็ดและก็แบ่งปันตัวเลขให้กับ FC ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มาติดตามนะครับขอบคุณอาจารย์ จะเด็ดมากเลยครั
ครับโชคดีครับผมครับผมโชคดีเด้อพ่อขอโชคดีมีชัย
บ
นี่
เพราะว่า
อาจารย์ จะเด็ดครับ
ครับ ครับผม
เอา พิมพ์ด้วยนะครับสาธุสาธุครับ